สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ฮวงจุ้ยเจ้าคนนายคน คุมลูกน้องให้อยู่หมัด บารมีบังเกิด คลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการสร้างบารมีความเป็นหัวหน้าว่าต้องทำยังไง เพื่อที่ให้ลูกน้องเคารพนับถือนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับการสร้างบารมีความเป็นหัวหน้าเพื่อให้ลูกน้องเคารพนับถือค่ะ เชื่อว่าหากใครได้เป็นเจ้าคนนายคน เป็นหัวหน้างาน การคุมลูกน้องให้อยู่หมัด เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพ และวิธีการพูดคุย การวางตัวก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ แต่เชื่อหรือเปล่าคะว่าสามารถเสริมได้ด้วยฮวงจุ้ยง่ายๆเลยค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาชี้จุดฮวงจุ้ยเพื่อสร้างบารมีความเป็นหัวหน้าให้ลูกน้องเคารพนับถือค่ะ หากใครที่มีลูกน้องเป็นร้อยแต่คุมคนไม่ได้ บารมีถดถอยนะคะ ได้เป็นหัวหน้าคนเพราะฝีมือ มีลูกน้องนับร้อย แต่ว่านั่งผิดตำแหน่ง คุมคนไม่ได้ บารมีมีได้ก็ถดถอยได้นะคะ ฮวงจุ้ยเรื่องของการสร้างบารมีนั้นเคยแนะนำไปแล้วว่า ให้เริ่มต้นจากที่บ้านค่ะ ด้วยการจัดตำแหน่งห้องนอนให้ถูกตำแหน่งของตัวบ้าน เพราะฮวงจุ้ยดีตั้งแต่รากฐานจะเสริมพลังให้มั่นคงขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เราก็ต้องสร้างฮวงจุ้ยที่ทำงานให้ถูกต้องเช่นกัน เพื่อเอาให้อยู่เต็มร้อยค่ะ ยิ่งเป็นหัวหน้าคุมคน มีศักยภาพที่เจ้าของกิจการมองเห็น พิสูจน์ได้จากการแก้ปัญหานานานับไม่ถ้วน การเผชิญอุปสรรคมากมาย และใช้ความสามารถของตัวเองสู้สุดกำลังในทุกๆวัน แต่ถ้าเริ่มเกิดภาวะควบคุมคนไม่ได้ จนลูกน้องจะมาคุมเราเองแทน ให้ลองสังเกต2เรื่องใหญ่ๆดูนะคะ คือตำแหน่งห้องนอนที่บ้าน อยากสร้างบารมี ต้องนอนโซนหลังบ้าน และนอนชั้นที่ใกล้พื้นดินที่สุด ส่วนฮวงจุ้ยในที่ทำงาน เป็นหัวหน้าคุมคนต้องนั่งหลังสุดนะคะ และให้คนที่ตำแหน่งต่ำกว่าเรานั่งหน้า ลดหลั่นไปตามขั้น ให้เราได้เห็นการทำงานทั้งหมด ตำแหน่งการนั่งแบบนี้ ในแง่ทางจิตวิทยา จะช่วยกระตุ้นให้บริวารตั้งใจทำงานมากขึ้นค่ะ และจุดสำคัญเลยก็คือ ห้ามนั่งด้านหน้าลูกน้อง หรือว่านั่งหันหน้าเข้ากำแพงเด็ดขาด เพราะนอกจากสมองจะไม่แล่นแล้ว จะไม่สามารถจูนความคิดกับคนใต้บังคับบัญชาได้เลยนะคะ สื่อสารกันไปคนละทิศละทาง ปล่อยให้บริวารช่วยเหลือกันเอง ในศาสตร์ฮวงจุ้ย หัวหน้างานควรต้องนั่งในตำแหน่งที่มองภาพรวมได้ชัดเจน เก็บรายละเอียดคนใต้บังคับบัญชาให้ได้มากที่สุดค่ะ หากเป็นหัวหน้าที่มีห้องส่วนตัว ควรเป็นห้องกระจกที่สามารถมองเห็นบริวารทั้งหมดได้ และการจัดที่นั่งในห้อง ควรนั่งหันหลังให้ผนังทึบ โต๊ะเก้าอี้มีขนาดใหญ่และความมั่นคง ไม่ขยับเขยื้อนได้ง่าย เก้าอี้ไม่มีล้อ โต๊ะทำงานใหญ่เป็นขุนพลนะคะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวแต่ใช่ว่าจะอยู่ไม่ได้ เป็นนายคนใจต้องนิ่ง และต้องอบอ้อมอารี เข้าอกเข้าใจให้มากๆ เมื่อเราให้ใจลูกน้อง แล้วลูกน้องจะให้ใจเราค่ะ ถึงบางครั้งเขาไม่เห็น เวลาก็จะทำให้เขาเห็น และดีที่สุดคือความภูมิใจในตัวเรา ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เป็นหัวหน้าคนนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดฮวงจุ้ยสร้างบารมีเป็นเจ้าคนนายคนค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ